สวัสดีครับ หลังจาก เมื่อวันก่อนผมทำคลิปนะครับ อธิบายเทคนิคการ พ่นซ่อมสีบิ๊กเบนนะครับ สี โซลิด 2K ระบบ 41 นะครับ ให้ลูกค้าดู แล้วทีนี้ เอามาลงเฟซส่วนตัว แล้วก็มีคนแชร์ไปเยอะมากเกือบ100แชร์ ก็แสดงว่ามี คนสนใจมาก ทีนี้ก็มีบาง คนบางจำพวกที่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าไม่เคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์บิ๊กเบนเลย ก็เลยไม่เข้าใจ แล้วก็มีคำถามว่าถ้าไม่มีกาว 458067 เนี่ย จะพ่นปัดยังไง พ่นเว้นยังไง วันนี้ผมจะมาอธิบาย ให้เข้าใจแบบ ง่ายๆนะครับ คือก็ทำเป็นPowerPoint ขึ้นมาหรือว่า Keynote ขึ้นมาจะได้เข้าใจ ง่ายกว่าเขียนนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า บิ๊กเบน มีแม่สีอยู่2ตัวนะครับ แม่สีอยู่2ตัว หรือว่า Master Tint นะครับอยู่2ตัวนั่นคือ52ลายกับ600ลายนะครับ เมื่อนำแม่สี2ตัวนี้ ไป mix กับ 458067 ก็จะได้ สีระบบ 47 ลายมานะครับ แล้ว เมื่อ ไป mix กับ 468063 ก็จะได้สี ระบบ 46 ลายมานะครับ ทีนี้มาดูว่า 47 ลายกับ 46 ลายต่างกันยังไงนะครับ 47 ลายนะครับ ใช้กับ Hardener 2133 นะครับ 46 ลาย ใช้กับ Hardener 2107 นะครับ แล้วก็บวกด้วยทินเนอร์ 86-120 ตัวนี้จะเป็นทินเนอร์แห้งช้านะครับ ทินเนอร์ slow หรือ 86-160 นะครับ จะอธิบายอย่างนี้ 47 ลายหมายถึง สี solid นะครับ 2K ระบบ 41 46 ลาย นะครับ สี solid 2K ระบบ 21 นะครับ 47 ลายจะใช้ กับ hard 2133 นะครับ 46 ลายจะใช้กับ 2107 นะครับ ทีนี้ จะอธิบายอย่างเงี้ยเมื่อวาน วันก่อนนะครับก็คือ ก็จะมีนะครับ ที่อธิบายลูกค้าไปก็จะมี600ลายนะครับ บวกกับ458067นะครับเป็น47ลายนะครับพอได้สี47ลายมาแล้ว บวกกับ2133นะครับด้วยอัตราส่วนผสม4ต่อ1 15% นะครับ เดี๋ยวนะครับตรงนี้ไม่ได้ใส่ทินเนอร์ไปนะ เราใส่ทินเนอร์ไปก่อนครับ เดี๋ยวใส่ทินเนอร์ไปก่อน ครับก็จะได้แบบนี้ ลูกศรไม่ชี้ให้ ก็คือแม่สี600ลาย mix กับ458067นะครับส่วนอัตราส่วนผมจะไม่อธิบายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะงงไปใหญ่นะครับ ก็จะได้ระบบ47ลายมาเมื่อได้สี47ลายแล้วบวกกับ2133นะครับด้วยอัตรา4ต่อ1แล้วบวกด้วยทินเนอร์86 160 10% นะครับ ทีนี้ เรามาดูว่า ลักษณะการพ่นปัดเราจะพ่นปัดยังไงนะครับ ทีนี้ส่วนมากนะครับเวลาเราเจอหน้างานนะครับส่วนมาก เราจะผสมสีชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเว้นอีกฝั่งหนึ่งไว้เพื่อไม่ให้ชนบานนะครับเพื่อไม่ให้ชนบานเพื่อความ แน่นอนของงาน 100% นะครับส่วนมากช่างผสมจะทำแบบนี้ แล้วก็ควรทำแบบนี้อย่างมากเลยนะครับทีนี้ข้อเสียของ สี โซลิด 2K เนี่ย ก็คือมันทำแบบนี้ไม่ได้ ส่วนมากแต่จริงๆแล้วมันทำได้ครับมันมีวิธีการของมันอยู่นะครับทำได้ เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจวิธีการก็เลยเข้าใจว่า สี2K อ่ะ พ่นซ่อมไม่ได้ก็เลยไม่นิยมเอานำมาใช้กันทั้งๆที่แบบว่าต้นทุนน้อยนะครับ ทำงาน ขั้นตอนน้อยนะครับขั้นตอนน้อยกว่าที่ท็อปเคลียร์นะครับ มาดูกันต่อไป ผมจะแบ่งโซนอย่างนี้ครับแบ่งโซนออกเป็น3โซนนะครับ แบ่งโซนออกเป็น3โซนนั่นคือ โซนแรกนะครับโซนที่พ่นสีพื้นมาแล้วหรือมีการซ่อมมาแล้วนะครับ แล้วก็โซนที่2แล้วก็โซนที่3ผมจะอธิบายอย่างนี้ โซนแรกนะครับ ให้พ่นปกติเลยก็คือหลังจากผสม47ลายกับ21 33ด้วยอัตรา4ต่อ1แล้วบวกด้วย86 160นะครับ ด้วยอัตรา 15% นะครับ4ต่อ1 15% นะครับ พ่นเที่ยวแรกนะครับเห็นไหมลูกศรเห็นลูกศรนะครับพ่นเที่ยวแรกมาที่ขอบช่องที่2นะครับ การกบตัวจะอยู่ที่ 50% นะครับ การกบตัวจะอยู่ที่ 50% เมื่อ รอบที่2นะครับ พ่น เห็นลูกศรชี้ไหมครับ พ่นตรงนี้นะครับพ่นตรงนี้ ทีนี้ การกบตัวจะ 100% พอดีนะครับจะ 100% พอดีทีนี้บางคนก็ตั้งคำถามว่า ทำไมถึงพ่นกลับกันนะครับ ปกติแล้ว เที่ยวที่1น่าจะเป็นเลข2มากกว่าเที่ยวที่2น่าจะเป็นเลข1มากกว่า ส่วนมากจะไอพ่นเบสโค้ดหรือพ่นสีบอลเราจะทำกันแบบนี้แต่ว่าผมไม่ได้ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเที่ยวแรกผมลากไปเป็นรอยต่อก่อนเลยเพราะว่า1ล่ะ เมื่อเราลากไปเป็นรอยต่อแล้ว เราจะได้เห็นว่ารอยต่อน่ะมันสามารถกลืนได้ไหม ถ้ามันไม่สามารถกลืนได้เราจะได้แก้ไขได้ทันทีนะครับ ถ้าเราพ่นกลบตัว 100% แล้วเนี่ยการแก้ไขเนี่ย มันจะไม่สวยแหละมันแก้ไขมาทีหลังเป็นเรื่องที่ยากหรือว่า ไม่ง่ายแล้วนะครับ ผมถึงเลือกว่า เที่ยวแรกพ่นมาช่องที่2เลย นะครับ เราจะได้แก้ไข ทีนี้รอบที่3ผมจะทำแบบนี้ นะครับ ในกรณีที่แบบว่ามันกลบตัว 100% แล้วรอบที่3ก็ใช้ 45 80 67 binder หรือกาวนั่นเองครับล้วนๆไม่ต้องผสมแม่สีใดๆทั้งสิ้น บวกกับ 2133 นะครับ บวกกับ 2133 แล้วก็ใส่ทินเนอร์ในอัตรา 41 นะครับ ใส่ <laughs> โทษทีเอา 45 80 67 ในอัตราส่วน 4 ต่อ 1 บวกกับ 2133 นะครับแล้วก็บวกด้วยทินเนอร์ 15% คือ 86 160 นะครับ ผสมแบบนี้นะครับผสมเพียวๆไม่ต้องผสมแม่สีนะครับ โทษที เดี๋ยวกลับไปก่อน กลับไปก่อน นะครับแล้วนะครับ คืออย่างนี้คือให้เอา 45 8067 นะครับ ผสมกับ 2133 ด้วยอัตราส่วนนะครับ ด้วยอัตราส่วน 4 ต่อ 1 แล้วก็ใส่ทินเนอร์ที่ 15% หรือจะใส่เพิ่มก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้อธิบายเปอร์เซ็นต์ทินเนอร์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวมันยาว ทีนี้ เมื่อผสมแล้วเราก็พ่นนะครับฉาบรอบที่ 3 เต็มบานเลยนะครับ ฉาบรอบที่ 3 เต็มบานเลยแล้วทีนี้เราก็จะได้สีนะครับ สีพ่นที่เต็มบานโดยชนฝั่งนี้นะครับไม่มีความผิดเพี้ยนเพราะว่ามีความสีเก่ามา ทีนี้ ชนฝั่งนี้เราก็แต่งสีจากฝั่งนี้มาแล้วใช่ไหมครับชนฝั่งนี้ปุ๊บ ทีนี้ ก็ปัดอย่างนี้ครับ นี่คือการลักษณะการซ่อมแบบเว้นนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามมาว่าเอ้า ถ้าผม ซื้อสีสำเร็จมา มันไม่มีกาวอ่ะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็น นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น สีระบบ46 ลายนะครับ46 ลาย46 ลายเราจะไม่ได้ขายกาวนะครับเราไม่มีกาวขาย เราไม่ได้ขาย46 8063ทีนี้ ลักษณะการทำงานมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าทำได้สามารถทำได้นะครับสามารถเว้นได้ เราจะทำแบบนี้นะครับ แบ่ง ช่อง3ช่องเหมือนเดิมนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ช่องที่1นี่นะครับ พ่น เที่ยวที่1 50% เหมือนกันการกรุบตัว 50% หลังจากผสมด้วยอัตราส่วนนี้นะครับ เที่ยวที่2ครับ ก็ลักษณะเดียวกันกับครั้งที่แล้ว ทีนี้ แล้วเที่ยวที่3เราจะพ่นยังไงนะครับ ทีนี้มาดูว่าเราจะพ่นยังไงเที่ยวที่3เพราะมันมีรอยต่อแล้วใช่ไหมเที่ยวที่1นะครับเที่ยวที่2มีรอยต่อแล้ว เที่ยวที่3เราจะทำยังไงทีนี้ เราให้มาคำนวณอย่างนี้นะครับว่า46 ลายนะครับใช้ Hardener 2107 นะครับจำตรงนี้ไว้ใช้ 2107 เรามาดูว่า แลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ของ Big Ben เนี่ยระบบ 21 อ่ะมีตัวไหนบ้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้ 468077 นะครับ ใช้ Hardener 2177 แสดงว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ตัวที่2นะครับ 4608099 นะครับ ใช้ Hardener เบอร์ 21460 นะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะ hard คนละตัว ทีนี้มาดู 460807 เดี๋ยวแก้ใหม่ครับ ไม่ใช่ 8077 นะครับ 8007 นะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ก่อน 8007 นะครับ โอเค 468077 นะครับ ใช้ Hardener 2177 นะครับ คือใช้ไม่ได้ เพราะว่าใช้ Hard คนละตัว ถ้าเป็น 4608099 ก็ใช้ Hardener 21460 นะครับ ทีนี้ก็เหลือตัว High Solid นะครับ 468007 ใช้ Hard 2107 เพราะฉะนั้นมันใช้ Hard ตัวเดียวกันกับ 46 ลาย เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เขาทำมามันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำ 4680 ผิดอีกแล้ว 8007 นะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ก่อน นำ 468007 บวก 2107 ด้วยอัตราส่วนผสม 2:1 นะครับ ใส่ทินเนอร์ 86160 ที่ 15% นะครับ เหมือนผสมแลกเกอร์ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็พ่นเที่ยวที่ 3 เต็มบานนะครับ เคลียร์เต็มบาน เห็นไหมครับ ทีนี้ใช้ได้ ใช้ได้ เว้นได้ ถ้าพูดในการพ่นแบบ base coat ใช่ไหมครับ เราพ่น base อย่างน้อย 2 เที่ยว อาจจะมีเที่ยวที่ 3 สีขาว เพราะว่ามิดยากอาจจะมีเที่ยวที่ 3 แล้วพ่นเคลียร์อีก 2 รอบ พ่นเคลียร์อีก 2 รอบ กลายเป็นว่าเราซ่อมบานหนึ่งเราพ่น 5 รอบ แต่ถ้าใช้วิธีนี้ใช้สี 2K ขั้นตอนเดียวนะครับ ขั้นตอนเดียวเราพ่นแค่ 3 รอบ ประหยัดเวลาการทำงานนะครับ ไม่เปลืองแรง แล้วก็ประหยัดวัสดุสิ้นเปลืองอย่างมากเลยครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ทีนี้มา ข้อ มาข้อที่4นะครับ ทีนี้ก็มี บางคนที่ถามมาว่าถ้าไม่ได้ใช้กาวแต่ใช้ระบบ 41 เหมือนกัน ทีนี้ ทางบิ๊กเบนก็มีสี 41 ที่ขายสำเร็จไปนะครับ ขายสำเร็จไปโดยไม่ได้ใช้กาว ก็จะมี 47 ลายนะครับ ก็จะมี 47 ลายหรือ 66 ลาย RGB นะครับ ระบบ 41 ทีนี้อัตราส่วนผสมก็เหมือนกัน 47 ลายหรือ 66 ลายผสมกับ 2133 เหมือนกันนะครับ ใช้ hard ตัวเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันแค่ตัวข้างหน้าแค่นั้นเอง ทีนี้ก็ใช้ทินเนอร์ 86160 นะครับ ใช้ทินเนอร์ 86160 หรือ 86120 ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันแห้งช้าลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้สามารถทำได้นะครับ ลักษณะเหมือนกันกับตะกี้เลยครับว่า แบ่งออกมา 3 เหมือนกันเลย แบ่งออกมา 3 ช่อง เหมือนกันนะครับ เที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรกเห็นลูกศรสีฟ้าไหมเห็นลูกศรสีฟ้าไหม เที่ยวแรกนะครับ ก็พ่น นะครับ มาช่องที่ 2 เลย จากช่องที่ 1 มาช่องที่ 2 เลย ทีนี้การกบตัวจะอยู่ที่ 50% พอเที่ยวที่ 2 นะครับ ตามลูกศรเลย พ่นแค่ช่องแรกนะครับพ่นช่องแรกทีนี้การกบตัวจะ 100% พอดีนะครับ ทีนี้ ส่วนที่เราเว้นไว้เราจะทำยังไง เหมือนที่ผมบอกว่า เราไม่ได้ลงบาสี เราไม่ได้ซื้อ 458067 จากบิ๊กเบนไปใช้ในอู่ เราซื้อสีสำเร็จมานะครับ ทีนี้เราจะเว้นยังไง เราจะเคลียร์ยังไงนะครับ ทีนี้หลักการเหมือนกัน หลักการเหมือนกับ 46 ลายเหมือนกันทีนี้เรามาดูว่า เคลียร์ 41 นะครับ หรือแลกเกอร์ 41 เนี่ย ของ Big Ben มันมีตัวไหนมั่งอย่างเช่น Super Clear นะครับ 478085 ใช้ Hardener 2185 นะครับ เพราะฉะนั้น hard คนละตัวใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ทีนี้มาที่ 478051 นะครับ ใช้ hard เบอร์ 2151 เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ทีนี้มาดู 458033 นะครับ 458033 ใช้ hard 2133 ครับ เพราะฉะนั้น ใช้ได้นะครับ ใช้ได้สามารถพ่นทับได้นะครับ ต้องเรียกว่าสามารถพ่นทับได้ ทีนี้ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับว่า ใช้ 458033 นะครับ ผสมกับ Hardener 2133 ด้วยอัตราส่วน 41 นะครับ บวกทินเนอร์ 86160 15% นะครับ แล้วก็พ่นเที่ยวที่ 3 เต็มบานนะครับ พ่นแบบนี้เลย พ่นเต็มบาน เที่ยวแรก เราพ่นมา ที่ช่อง2ใช่ไหมครับช่อง2การกบตัวจะอยู่ที่ 50% การกบตัวจะอยู่ที่ 50% เที่ยวที่2เราพ่นแค่ช่องแรกนะครับ การกบตัวจะ 100% พอดีการกบตัวสีพื้นที่อยู่ตรงนี้จะ 100% พอดี ทีนี้ส่วนที่เราเว้นไว้นะครับ ส่วนที่เราเว้นไว้ก็ให้ใช้ 45 80 33 นะครับผสมด้วยอัตราส่วน 41 นะครับใช้ทินเนอร์ 15% นะครับ เคลือบทั้งบานมาเลยเหมือนเราเคลือบแลกเกอร์นะครับ เคลือบทั้งบานมาเลย ครับ ทีนี้เราก็จะได้สีที่ชนบานแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งเราเว้นไว้นะครับ เว้นไว้เพราะว่าบางครั้งนะครับส่วนมากช่างผสมสีจะเจอสองฝั่งอย่างนี้ ถ้าซ่อมกลางบานอย่างนี้เขาเรียกว่าฟันหลอนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้ง ฝั่งบางโคนเนี่ยมันออกเหลือง ฝั่งบางโคนท้าย ออกน้ำเงิน ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ทีนี้ ลักษณะการเราจะผสมสีเราต้องยึดฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว การยึดฝั่งหนึ่งเราก็ต้องยึดฝั่งซ่อมไว้ผสมชนตรงนี้แหละครับแล้วก็เว้นบางโคนหน้าไว้แล้วก็เคลือบแบบนี้เว้นแบบนี้ทีนี้เราก็จะได้สีชนทั้งสองบานนะครับ โอเคครับ ถ้ามีปัญหาอะไร โทรมาหาผมได้นะครับโทรมาหาผมได้เบอร์ 0901346178 นะครับหรือว่า เม้นใน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ ทีนี้ทำแบบละเอียดให้ดูแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ โอเคครับ